Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, vem que vem a bom. Menina, fica à vontade, faça a festa.
สวัสดีครับ ผมเอสนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ WSN Clinic นะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะมาดูแลผิวหน้า เพราะว่าหน้าผมหมองคล้ำมาก วันนี้ตั้งใจจะทำทรีทเมนต์ HIFU แล้วก็วิตามินผิวครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆอยากดูก็ติดตามดูได้ดูข้างบนนะครับ บ๊ายบาย ครับเอสได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่พนักงานดูแลดีมากๆใจดีมากๆเลยครับ ยังไงถ้าแบบเพื่อนๆสนใจอยากจะหน้าเรียวเหมือนผมอันนี้ก็ตามมาได้ที่ WSN Clinic นะครับ